ธรรมดาเป็ดดำอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่ใช่ จะไม่เหมือนไก่ทอด
เออแต่ว่าหนังเป็ดทอดไม่กินไม่ไม่ดำอย่างนี้
ไม่ดำหนังเป็ดทอดเป็นหนังสด อันนี้ต้องไปต้มเครื่องเทศก่อน
อืม อันนี้ต้มเครื่องเทศอ๋อผ่านเครื่องเทศมาแล้วหมัก
ต้มเครื่องเทศ ค่ะ
เป็ด
นี่อะไรมะม่วง
มาแล้ว
ต้มเครื่องเทศ
อ่ะ
มะม่วงแช่อิ่ม
มะม่วงแช่อิ่มที่นี่เขากินกับมะม่วง
เราต้องกินต้องกินกับมะม่วงแช่อิ่มนี่เหรอครับ
ค่ะ
อืม
ยำปลาดุกฟูที่นี่ก็ใช้มะม่วงแช่อิ่มไม่ใช้มะม่วงดิบ
อืมย
อืม ผมขอ หนังเป็ดทอดอีกจาน อืมเป็ดดำมาเลยนะครับเพราะว่าเขาอบเครื่องเทศมาแล้วนะครับ ไม่เหมือนไก่ดำบ้านเรา เพราะว่าเราไม่มีเป็ดดำอันนี้ดำเพราะเครื่องเทศ หน้าตา และนี่ เป็ดไข่เหรอ
ต้มยำเป็ดไข่อ่อนไข่อ่อนเป็ดนะไม่ใช่ไก่นะจ๊ะ
เฮ้ย ไม่ไข่ของเป็ดเหรอเนี่ย
ไข่อ่อนที่มันอยู่ในท้องแบบยังไม่คลอดออกมาเป็นเปลือกอ่ะ
อืม
เนี่ย
แต่ว่าไข่อ่อนนี่หมายถึงตัวเป็ดที่ยังกำลังจะเกิดเหรอ
ใช่อยู่ในท้องเป็ดไง
ไม่ใช่ไข่ธรรมดาที่ยังไม่ผสมใช่ไหม
พันผสมแล้วแต่ว่ายังไม่ออกมาจากตัวเป็ด
คือไข่
อืม
ไข่ที่ยังไม่มีเปลือก
ไข่ที่ยังไม่มีเปลือก
อ๋อไข่ที่ยังไม่เป็นเปลือกอะไม่มีเปลือกอ๋อ
ใช่
อ๋อไข่อ่อนคือ